ที่ประเทศคิวบาเมืองมรดกโลกเมืองหนึ่งที่นั่นกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นจากปรากฏการณ์โลกร้อนครับ เมืองตรีนิแดดในคิวบาแห่งนี้ตั้งขึ้นโดยผู้รุกรานชาวสเปนเมื่อกว่า 500 ปีมาแล้ว ปัจจุบันเมืองเก่ายุคอาณานิคมแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก คิวบาตั้งอยู่ในเส้นทางผ่านของเฮอริเคนในทะเลแคริบเบียน และอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อภัยธรรมชาติอย่างรุนแรงหลายอย่าง เมื่อปี 2008 เฮอริเคนขนาดใหญ่2ลูกพัดกระหน่ำคิวบาทำลายบ้านเรือนนับร้อยเทค ทำลายบ้านเรือนนับพันหลังในตรีนิแดดและเกิดน้ำท่วมดินถล่มรุนแรงด้วย ปรากฏการณ์โลกร้อนจะทำให้ภัยธรรมชาติเหล่านี้รุนแรงขึ้นและพร้อมทำลายทั้งอาคารเก่าที่เป็นมรดกโลก และบ้านเรือนชาวเมืองตรีนิแดดโดยทั่วไปด้วย